สดีทุกคนกลับมาใหม่แล้วเมื่อักี้พื้นที่เต็มอีกแล้วและเราไปลบมาแล้ว
ยินดีต้อนรับคร บยินดีต้อนรับนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับยินดีต้อนรับครับคุณลูกค้าน้ำเราเอ่อสดใหม่ครับผมเอ่อมีอีกไหมนะลูกค้า
ตอนนี้น่าจะได้เยอะ โอเค basic คณิตพวกนี้ไม่มี
เออขอบคุณมากครับที่มาทานที่ร้านนะครับ
Science ไม่มี
ขอบคุณมากเลยครับคุณผู้หญิงขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากเลยครับ
ภาษาไทยมี อิงคอมไม่มีอังกฤษพื้นฐานไม่มี
ขอขอโทษนะครับขอโทษนะครับเออ
Health ไม่มี วิทยาศาสตร์ไม่มี Math มี จีนไม่มี
นี่คือ costume ใหม่ของ ฆาตกรวันนี้
Basic English มีคาบแรกเลย
บุหรี่ไฟฟ้า
สังคมมีหลังจาก Basic English
ไม่ว่าจะสวมชุดไหนก็ร้ายจัด
ประวัติไม่มี โอเคไม่มี
ไม่ตายหรอกวันนี้แต่ปอดอักเสบเฉียบพลันเลยนะ
วิทย์มีนี่หว่า
จะเอาปะ
ยังอีก ยังไม่ช็อปลาสมออีกเหรอ
วิทย์หลังจาก
ช็อปของแท้ต้องที่ลาสมอเท่านั้น
เอาให้ชัวร์เดี๋ยวเรานับก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเคครบ เพราะว่า
เอ้ยสั่งมา สองชั่วโมงแล้วยังไม่ได้เลย
Basic English มันมีสองวิชาในพรุ่งนี้
เออจะทำยังไงดีเนี่ยจะกินดีไหมเนี่ยเออเอาของฉันได้ยังอ่ะโตไปโทของฉันได้ยัง
ก็ครบ อันนี้เต็มเลย
แป๊บนึงกำลังทำต่อคิวต่อคิวเข้าใจไหม
ซอสหมักจิ้มมะเขือเทศเนื้อครับ
โอ้ ยวุ่นวายจริงเลย
อันนี้เก็บ
เมื่อไหร่ของฉันจะได้เนี่ยรอมานานแล้วนะไม่เห็น
เดี๋ยวเราวางไว้แบบนี้ก่อน
โอ้
ได้สัก
เดี๋ยวเราปิด
รอที่เป็นเป็ดไปไตเลยต่อคิวต่อคิวยาวๆไปเนี่ยเออจะรีบอะไรนักหนา
ส่วนกระเป๋า กระปุกดินสอมันอยู่ที่นู่น
ฉันรอมาสองชั่วโมงแล้วนะ
อยู่ในกระเป๋าเรียนพิเศษเดี๋ยวไปเอามา
เอ้ย ฉัน ทำงานอยู่ไม่เห็นหรือไงเออ
ลืมใส่แปรงสีฟัน
เอ้ยลูกค้าจะเยอะจะวุ่นวายแต่ว่านายเอิบให้สลับร้านแล้วฉันก็ได้เงินทั้งหมดในวันนี้
ใส่ก่อน โอเค อันนี้เราเสร็จแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปกลับไปที่การ
ดีละจะไปช้อปปิ้งให้หมดเลย
เอ่อ ทำความสะอาดบ้าน เมสนี่ ของเร็ว
ลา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 โหแว่นตาเพียบเฮ้ย
แปะทิ้งให้หมดเลย
แว่นตาไม่มีหูครับ
ไอ้เฮ้ยเฮ้ยวันนี้ช้อปปิ้งได้เงินเยอะเอ้ยวันนี้ทำงานได้เงินเยอะก็เลยมาช้อปปิ้งสักหน่อย
แปะแบบนี้ไว้ก่อน
ตุ๊กแก
แกที่นี่มีด้วยเหรอโหทำความสะอาดบ้างนะห้าง
แปะ แล้วก็อันนี้
ชุดนี้ดีไหมนะ
เก็บ
อะไรเนี่ยทำไมจิ้งจกทักตลอดเวลาเอ้ยช่วงนี้ลางไม่ดีโอ้ชุดนี้เหมือนซานต้าเลยไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอ๊ะหรือว่าชุดนี้ดี
เดี๋ยวเราหันมาฝั่งนี้นะทุกคน โอเค เราจะให้หันมาฝั่งนี้นะทุกคน
อีกหน่อยเออ
ยึบ
หรือว่าชุดนี้ดีนะเฮ้ยชุดนี้เกาหลีเกาหลีไม่ชอบอ่ะ
หันพัดลมก่อน ร้อนร้อน เพราะเมื่อกี้เราไปนั่งฝั่งนู้นเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปถ่ายอีกคลิปนึงก็คือคลิปเตรียมขนมกินเพื่อน
โอ้ยโทรศัพท์มา ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลมีอะไร
ช่อง เอิ่ม ช่วงรีวิวกินขนมกินเพื่อน
ฮะก็อยู่ห้างสรรพสินค้ามาช้อปปิ้งไง
กินขนมกับเพื่อน แล้วก็ แมสก็ทิ้งไป
ผมเหนื่อยเหรอโอ้ฉันเลิกงานแล้วเนี่ยฉันเหนื่อยอ่ะ
ส่วน สายแม่เน็ตอยู่นี่ เราก็จะทำแบบนี้ เราจะทำให้มันติดกัน
โอเคโอเคโอเค อาการคะเอาเสื้ออันนี้อันนึงค่ะ
อ่าครับผม
แบบนี้นะทุกคน
พอหนุ่มคนนั้นเมื่อไหร่จะมาสักทีนะ
นี่ มันจะได้ห้อยได้สองอย่าง
นี่ก็จะหกโมงแล้วอะหกโมงหนึ่งนาที
แล้วเรามีขวดแม็กกี้ไหม
อืมเมื่อไหร่จะมาเนี่ยสายแล้วเนี่ย
แล้วก็ใส่ไปแล้วก็วางโอเค
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะต้องใช้อีกเราห้อยมันก่อน
เฮ้ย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 มาแล้วค่ะคุณลุงขอโทษที่ให้รอนะคะ
ทิชชู่อันนี้เราวาง
โอ้ยนานจริงๆเลย
เรียงไว้เลย
เออเออเนี่ยนะคะอาหารที่ลุงสั่งนะคะเออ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 
แม็กกี้อันนี้วางไว้ด้านบนนั้น
ท
กระเป๋าตังค์
ทำไมมาช้าจังเลยฉันรอตั้งหนึ่งนาทีนะ
เออ หนึ่งนาทีเองนะคะคุณลุง
กระเป๋าตังค์เดี๋ยวใส่เงินก่อนนะทุกคน
ก็มันต้องรอหนึ่งนาทีอ่ะมันก็เกินมาปะล่ะเธอไม่ตรงเวลาเลยไม่เหมือนพ่อหนุ่มคนนั้นเลย
เอ้า
เฮ้ยอันนี้มันเงินเก่านี่หว่า
พ่อหนุ่มคนไหน
ทำไมนิสัยงี้ถ้าเกิดเป็นพ่อหนุ่มคนนั้นนะถ้าเกิดเขามาสายเนี่ยเขาก็จะขอโทษฉัน
นี่เงินเก่ามีอยู่
ดูแกสิเนี่ยไม่ขอโทษด้วยเป็น
เอ่อ
เรื่องอะไรต้องขอโทษ
เด็กภาษาอะไรเนี่ยฮะ
สามสิบห้า
นิสัยแย่มากๆเลยโอ้
เงินใหม่
โอ้
ยทีหลังก็จะไม่สั่งร้านนี้อีกแล้ว
โอ้ อะไรเนี่ย
เงินใหม่มีอยู่
นายเอ๋ต้องเจอคนแบบนี้เหรอเนี่ยไปขอโทษเขาทำไมเนี่ยเราไม่ได้ผิดสักหน่อย
ยี่สิบ สามสิบนะ
อ
สามสิบื
มโอ
รวม้เป็น
ยขอบคุณมากเลยนะนายศักดิ์ครับขอบคุณคุณเอิบมากเหมือนกันเลยครับวันนี้พนักงานเต็มร้านเลยโอ้ยมันก็เป็นเพราะว่าจริงๆร้านพวกนายอะดีนะอาหารก็อร่อยแต่ว่าแค่บริหารไม่ดีแค่นั้นเอง
หกสิบ หกสิบห้า หกสิบห้าบาท
ใช่ครับใช่จริงๆเรื่องจริงงั้นแปลว่าเดี๋ยวยังไงฉันกลับก่อนนะแล้วก็พรุ่งนี้ก็คงจะเจอกับเจ๊เหมือนเดิมนะ
อืม เอาไปใส่กระปุก เดี๋ยวเราเอาเงินอันนี้ไปดีกว่า
เอ ออยากเอาแล้วก็ไม่อยากให้เจ๊บริหารเลยคุณเอิบบริหารได้ไหมอ่ะ
สี่สี่ สี่สิบ
ไม่ได้
เราเก็บไปสิบห้าบาทอันนี้เอาไปพรุ่งนี้ห้าสิบบาท
เราจะได้ลองเดี๋ยวเจ๊คงดีขึ้นเองแหละช่วงนี้เจ๊แกก็คืออยู่ในเขาเรียกอะไรอยู่ในความมืดอ่ะเออความมืดครอบงำอ่ะอ๋อเหรอครับขอให้เป็นอย่างที่คุณเอิบว่าแล้วกันเดี๋ยวฉันกลับก่อนนะครับเจอกันครับ
เอาไปพรุ่งนี้ห้าสิบบาทด้วยกันนะ ไปพรุ่งนี้สิบห้าบาท
เฮ้ ย
แต่พรุ่งนี้ต้องออมเงิน
นี่หล่อนดูสิไอ้โล้นมาไอ้โล้นมาเห็นปะ
ไม่เป็นไร
ไอ้ใจทำตัวน่ารำคาญฉันไม่ชอบเลยอ่ะ
ใช่สิอืมน่ารำคาญมากเลยอ่ะชอบมาทำตัวแบบนี้
ทุกคนทุกคน
เราวางไว้ให้มันเรียงเรียงไว้
โอเคโอเคโอเค
ทิชชู่เราวางไว้แบบนี้
เธอฉันมีของฝากจากญี่ปุ่นมาให้ด้วยนะจะไปญี่ปุ่นมาแหละ
อุ้ยสวัสดีเจ๊ยินดีต้อนรับกลับมานะ
น้ำ
ขอบคุณมากเลยสำหรับอาหารญี่ปุ่นนะ
อันนี้ก็กระเป๋าตังค์อีกโอ้โห
นี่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 ลองชิมดูนะอร่อยมากเลย
โอ้ฉันซึ้งใจมากๆขอบคุณเจ๊มากๆเลยนะ
โอ้โหโหเยอะมาก หมายถึงเหรียญนั้นนะเยอะ
โอเคงั้นฉันไปก่อนนะ
เจอกันนะเจ๊บ๊ายบาย
<laughs>
บ๊ายบาย
โอ้โหเหรียญ
ว่านะ
อะไรเยอะขนาดนี้
ไม่มีทางที่เจ๊จะใจดีแบบนี้หรอก
ใช่อาหารมันบูดแน่นอนเลยอ่ะฉันว่าเราเอาไป
เดี๋ยวเราเอาเงินทุกเงินออก
จริงกว่าเลย
กินกันเถอะ
มาให้หมด
ใช่เสียดายของ
เออ เย่
เฮ้ย เป็นเจ๊ก็โดนนินทาขนาดนี้เลยเหรอ
อืม
น่าสงสารเหมือนกันนะเนี่ย
มาดูกัน
อืม เป็นเราเหมือนเดิมนั่นแหละดีแล้ว
เป็นเราเหมือนเดิมนี่แหละดีแล้ว
จบไปแล้วนะครับกับ
กับ
พรุ่งนี้เราจะใช้พรุ่งนี้เราจะเอาไปสี่สิบ
ร้านอาหารสุดป่วนนะฮะ
ได้แล้ว
บาทแล้วกัน
ไปไปนัดคิวพูดกันใหม่ไหม
โอเค
จบไปแล้วนะครับกับไมครับ
พรุ่งนี้เอาไปสี่สิบ
ร้านอาหารสุดป่วน
ใช่แล้วครับผมก็เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า
ไปห้าสิบเหมือนเดิมก็ได้
ว่าเป็นตัวเองดีที่สุดอย่าอิจฉาใครนะจ๊ะ
ห้าสิบบาท
ใช่แล้วครับต่างคนต่างก็มีปัญหาของตัวเองอยู่แล้วเนาะ
เก็บไว้ เนี่ยเรามีกระเป๋าตังค์ตั้งสามอันเนี่ย
ใช่เบื้องลึกเบื้องหลังเราไม่รู้ว่าเขาเป็นยังไงนะ
<laughs> แต่จริงๆมีอีกนะ
ใช่นะฮะก็เป็นข้อคิดเล็กๆน้อยๆให้กับน้องๆหรือว่าทุกคนหรือท่านผู้ชมทุกท่านที่ดูคลิปเราอยู่นะครับ
แต่ว่าไม่ไม่ ไม่รู้ไปไหน อ๋อไอกระเป๋านั่นไงมีเงินอีกแต่ว่าไม่เป็นไร
ค่ะ
ก็ถ้าเกิดชอบคลิปในวันนี้ก็อย่าลืม
สามสิบ
กดไลค์กด subscribe กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ
นะครับถ้าเกิดมีหัวข้ออะไรอย่าลืมคอมเมนต์บอกพวกเราที่ใต้คลิปด้วยนะครับ
สี่สิ บ
ไปค่ะ
บ๊ายบายครับผม
บ๊ายบาย
ห้าสิบ ห้าเอ็ด ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าสิบห้าบาทแล้วเอาไปหยอดกับ เดี๋ยวเอากระปุกก่อน หยอดกระปุกเดี๋ยวนะทุกคน เก็บ ห้าสิบห้าบาท โอเค ยางยางเอาไปวางบนโต๊ะเครื่องแป้งแม่ โต๊ะแต่งหน้าแม่เอาไปวางละ ขนมอเดลอีก
ใหม่คอลเกตเกลือใบฝรั่งทดสอบแล้วขนาดกลิ่นทุเรียนกลิ่นกระเทียมยังเอาอยู่ช่วยจัดการกลิ่นปากได้อยู่หมัดคอลเกตเกลือใบฝรั่ง
ใส่ในถุงเลยจ้า จะหกไหมเนี่ย ลูกอม
สวัสดีชาวเด็กอ่อนทุกคนนะครับ
นี่โคก้าใส่เข้าไป
ใครที่อยากดูคลิปแบบคมชัดมากกว่าเดิมหรือถ่ายทอดสดจัดแข่งขันเกม Minecraft ก็ไปดูได้ที่
ของเล่นกับเป็ด อืม เอ่
ทวิต ดอท ทีวี
อ
สแลช เด็กละอ่อนนะครับ
เอาไปวางในถุงของเล่น
สวัสดี YouTube ครับเหมือนเดิมนะอีอีสวัสดีครับเร่เข้ามาครับเร่เข้ามา
เป็ดนี่เดี๋ยวให้ป๊าป๊าติดกาวให้กับ
ร้านเราเนี่ยขายเนื้อพิเศษนะครับ
รองเท้าเราวางไว้บน กระป๋องกระป๋องนั้นกระป๋องยามันไม่รู้
ไอเอิง
เฮ้ยเรียกไหม
ไอเอิง
มีอะไร
อันนี้
ไอเอิงมาเติมอาหารหน่อยเร็ว
อื ม
ไม่เติมเออวันนี้นะครับเข้ามานะครับ
เดี๋ยวป๊าขอลองก่อน
จะขายไม่ขาย
เข้ามา เออเออขาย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 
เร็วดิ
เฮ้ยเจ๊นี่มันกินเยอะจริงๆเลยว่ะ
เอามายัง
เออกำลังไปกำลังไป
เราติดไว้บนผนังนี่แหละ
มันกินไปเป็นกิโลแล้วนะ
เอามาเออ
นี่กิโลที่สามแล้วนะ
เร็วเร็ว
อ่าอ่าอ่า
นั่นแหละทุกคน
อ่าจุดไฟด้วยอ่ะ
เอาไปทำไม
ติดไว้ตรงนี้อ่ะโอเคนะ
เดี๋ยวนี้ก็ใจเย็นสิ
<laughs>
อ่ะโอ้ยอ่าอ่าอ่า
กระเป๋าตังค์
โอ้ยเมื่อไหร่จะสุกแล้ว
เนี่ย
เราวาง
เร่
เนี่ย
ไว้กับทิชชู่เปียกตรงนี้
เข้ามาเร่เข้ามา เออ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 
อืม อืมในตู้เย็นมีไหมอ่ะ
เฮ้ยใจเย็นยังไม่สุกเจ
ที่แปะหัวเดี๋ยวต้องปิดให้มันสนิท
๊ เจ๊กินไปเยอะแล้วนะ
วางไว้กับ อันนี้
โอ้ก็ฉัน
วางไว้
จะต้องลดความอ้วนวันพรุ่งนี้อ่ะพรุ่งนี้
บนนี้
นี่
ปีใหม่อ่ะ
นี่แต่เช้าเลยเนี่ยเจ๊ปิดร้านแล้วเจ๊ก็มานั่งกินร้านผมมาตอนตอนเนี้ยจะจะหกโมงแล้วอ่ะเจ๊ยังไม่เลิกกินเลยอ่ะ
จึ๊บ
ฉันต้องกินให้คุ้มดิพรุ่งนี้จะปีใหม่แล้วฉันมีเป้าหมายว่า ปีใหม่ฉันจะลดน้ำหนักแล้วก็เป็นคนดี
ขยะ
กี่วัน
ใส่เข้าไปในถังขยะเลย
เออก็ทั้งปีอะแหละ
ทั้งปี
กรรไกร
ใช่
วางตรงโซนเดิมที่เราไปจัดตารางสอน
แล้วสิ้นปีก็มาอีกทีอีกเหรอ
เออ
เมื่อกี้
เออเออเอาแล้วแต่
เฮ้ยลืมไปทุกคน
งั้นเสร็จอะไรเรียกผมเหมือนกันนะ
วันนี้ฉันต้องกินให้เต็มที่ไปเลย
อืม เราลิควิดหมดเดี๋ยวเราเข้าไปเอาก็ได้
งั้นดูผมนะเสร็จแล้วอ่ะเฮ้ย
ผ้าเช็ด
อ๋อ
เจ๊
น้ำมูกทุกคนเดี๋ยวจะได้ยิน
ฮะ
ไปพูดดิ
ฮัลโหล
เดี๋ยวเอา
อะไร
พูดใหม่ดิ
ไปซัก
เหรอฮัลโหล
ด้วย อืมเดี๋ยววางไว้ก่อน
อีกทีดิ
เจ๊สวยไหมทำไมเหรอ
ถุงขนมนี้เอาเอ้ยเดี๋ยว
เสียงเจ๊แปลกไปอ่ะ
ฉันไม่สบายช่วงนี้อากาศหนาว
กระเทียมอันนี้น้องไม่ชอบมันเหม็น
อย่ามาใกล้อย่ามาใกล้อย่า
น้ำไม่อาบมาหลายวัน
มันเป็นขนมปังกระเทียมแต่น้องซื้อมาผิดอัน
ตกน้ำอะไรไม่ใช่หนาว
ไม่เอาอย่ามาใกล้
ก็เลยมากิน
เออ
ไปกินต่อสิ
เจ้าตูดเดียวมันซื้อมา
โอ
เออ้อ่าแล้วไก่
อ๋อ
เจอดาดมทั้งสองอันแล้วเนี่ย
มาแล้วครับผมสุดพิเศษคร
อร่อยจัริงๆ
บ
นี่
เลยละลาย
เอาไปวางที่เดียวกัน
แน่นอนแน่นอนแน่นอนทุเรศ
นี่
ถ้าจะเลอขนาดนี้อะนะ
โอ้
นางย่าง
ยเริ่มอิ่มแล้วเนี่ย
เอาอีกเปล่า
ก็วางไว้ตรงถุงนั่นแหละ
อืมเอาไงดี
ไม่เข้าด้วย
เริ่มอิ่มแล้วอ่ะ
เดี๋ยวเข้าไปเก็บก็ได้
แล้วผมขายโอ้โหไม่อิ่มก็บ้าอะไรกินแต่เช้ายันเย็นอ่ะ
น้ำตรงนี้
แล้วผมขายต่อนะ
น้ำนี้
เออเออเออนายเออ
ฮะ
เดี๋ยวฉันจะกลับบ้านแล้วเดี๋ยวคืนเนี้ยนายจะเขาน์ดาวน์ที่ไหนอ่ะ
น้ำนี้จะเป็นของแม่ปุ๋ย ก็วางที่เดิมส่วนน้ำนี้ไม่ใช่ของแม่ปุ๋ยวางไว้
เขาดาวอะไรเจ๊
เขาดาวน์ไงพรุ่งนี้วันปีใหม่แล้วเราก็ต้องเขาดาวน์ดิคืนเนี้ย
ฝั่ง ห้องขนมแล้วว่าเราเอาไปวางเลยดีกว่าไป
พูดดีๆก็ได้ เขาดาวเหรอ
เออ
เออปีใหม่มันต้องเขาดาวนี่หว่า
ใช่เขาดาวน์แกผ่อนนะ
วี อาร์ ก็วางไว้ตรงนั้น
ฮะ
ส่วน
เขาดาวน์แกผ่อน
ฮะ
ช่างเถอะ
เจ้าน้ำอันนี้
เออเออปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งไปดิเจ๊ผมไปอยู่แล้ว
อืม
เออเขาเขาดาวน์กันที่บนภูเขาอ่ะ
ฝั่งไหนฝั่งไหนบอกทิศด้วยเดี๋ยวหลงเดี๋ยวหลง
โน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 ตามไปร้านฉันอ่ะ
ไหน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  อ๋อ
ไม่รู้ดิ
อ๋อโอเคโอเคโอเคงั้นเดี๋ยวเจอกันเจ๊เดี๋ยวผมปิดร้านแล้วเจอกัน
โอเคเจอกันนะ โอเค
โอเคโอเค
ขอดูก่อน
โชค
โอ้โห
น้ำนี้มีกลิ่นไหม
ดีนะ
ขอเอาสักสองสามอันไป
โอ้ยพอแล้วมั้งเฮ้ยเดี๋ยว
แล้วกัน
กลิ่นเหม็นมาก
ตังตัง
ทางไร
ได้ตัง
เททิ้ง
โอ้ต้องจ่ายอีกเหรอ
ได้
กินฟรีไม่ได้เหรอ
เจ๊กินจนร้านผมจะเจ๊งแล้วเนี่ยเออยังไม่จ่ายหกสิบสี่บาท
พอแล้ว
เฮ้ยหกสิบสี่บาท
พอแล้วเซ็นไปก่อน
โอ้อะไรวะโคตรแย่เฮ้ยว่าแต่มันก็ดึกแล้วนะเราก็บอกคุณลุงว่าเราก็ปิดร้านก็ไปงานเดี๋ยวจะได้เก็บร้านให้เรียบร้อย
โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาขอไปทำความสะอาดก่อน
โอเคครับคุณลูกค้าครับก็วันนี้ร้านปิดแล้วนะครับขอบคุณที่มารับกินเอ้ย
เดี๋ยวขอปิดไปก่อนนะเดี๋ยวมาใหม่ฮิฮิ